หลายคนอยากรู้นะคะว่าโอ้ตอนนี้มีเทคนิคการไลฟ์สดแบบใหม่ที่ตั้งได้ว่าสมมุติว่ามีคนส่งของขวัญตรงนี้ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วส่งปุ๊บเพลงก็จะดังแล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นตามเพลงนั้นโอ้พูดง่ายๆว่าเป็นอีกหนึ่งการหารายได้นะคะว่ามีคนส่งของขวัญแบบนี้นะคะแต่เราก็ต้องทำอะไรบางอย่างที่เราพิมพ์ไว้โอ้เพื่อนอยากรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงไอ้ที่มันขึ้นแบบเนี้ยได้ค่ะมาแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะเพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้มาทำกันจ้ะให้เราเข้ามาที่ Google นะคะแล้วก็มา search คำว่า Tikfinity นะคะตัวแรกเลยตัวนี้นะคะจิ้มเข้ามาค่ะจากนั้นนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะคะให้เลือกคำว่า start นะคะแล้วตรงนี้ค่ะตรงช่องนี้จะมีให้เราใช้สมัครด้วย Gmail นะคะก็สมัครให้เรียบร้อยจากนั้นค่ะพอสมัครเรียบร้อยแล้วให้กดคำว่า Set up นะคะ Set up ตรงนี้นะคะคำว่า Set up แล้วก็ให้เราใส่ชื่อช่อง TikTok ที่มีตัว แอดในที่นี้นะคะเจ้าแม่ที่จะใส่เป็นช่องของน้องของขวัญนะคะแล้วก็กด Connect to TikTok Live นะคะก็จะขึ้นมาแบบนี้จริงๆแล้วก็คือตอนที่เราจะขึ้นไลฟ์อะค่ะค่อยๆมากดนะคะเสร็จปุ๊บนะคะเราก็มาที่นี่เลยค่ะคำว่า Sound Alert นะคะตรงนี้ค่ะก็จะเป็นช่องที่ให้เราเลือกนะคะเนี่ย Create Sound นะคะ Create Sound ในที่นี้ก็คือช่องแรกจะให้เราเลือกเป็นของขวัญก่อนนะคะของขวัญหรือสิ่งที่เราอยากให้ผู้คนในไลฟ์อะค่ะทำนะคะเช่นเขากด follow นะคะกด follow แล้วเราก็ใส่เพลงตรงนี้นะคะนี่ถ้ามีการ follow นะคะก็จะได้ยินเพลงนี้แล้วเราจะลุกขึ้นมาทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นให้เราตั้งเองค่ะให้เราตั้งเองนะคะเนี่ยจะมีเพลงไว้ให้เยอะมากๆนะคะเนี่ยค่ะนี่เราก็เลือกฟังได้ค่ะสมมุติว่าเราจะเลือกเพลงนี้เราก็กด apply แบบนี้ค่ะมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ความดังเบาก็จะขึ้นตรงนี้สมมติว่าตอนไลฟ์สดแล้วเรามีคน follow ปุ๊บเพลงนี้จะขึ้นทำให้เราเนี่ยรู้แล้วเราจะขึ้นป้ายไว้ว่าอะไรก็แล้วแต่เช่นในตอนนี้ก็จะมีหลายคนใช่ไหมคะที่ให้ส่งของขวัญเช่นส่งหัวใจปักแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็พอมีคนส่งมาปุ๊บก็จะมีเพลงขึ้นมาแล้วเขาก็ลุกขึ้นมานะคะที่เขานอนอยู่แล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นให้ดูลุกขึ้นมาออกกำลังกายลุกขึ้นมากระโดดตบให้ดูนะคะก็นี่เลยจากการที่เราเลือกจากในเว็บไซต์นี้นะคะถ้าอยากจะใส่เยอะๆนะคะก็มากดตรงนี้เลยค่ะ create sound alert เพิ่มนะคะก็ ส่งเป็นของขวัญอย่างอื่นนะคะ ส่งเป็นอย่างอื่นก็ได้ เอาที่แบบเกิน 5 เหรียญ10 เหรียญเขาก็จะได้ส่งเช่นแตงโมนะคะแตงโมเราก็ตั้งเสียงไว้ค่ะ พอเวลาคนส่งแตงโมเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่า เสียงอันนี้มันขึ้นมานะนี่ค่ะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็ควรจะตั้งสัก 5 หรือไม่เกิน 10 ชิ้นเพื่อให้เราจำได้นะคะว่ามีคนส่งอะไรแล้วเราก็จะได้ลุกขึ้นมาทำกิจกรรมตามที่เราตั้งเล่นที่หน้าไลฟ์สดนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะทำให้คนส่งของขวัญในหน้าไลฟ์สดเยอะขึ้นนะคะ เป็นยังไงคะ โอ้ เราก็คงสงสัยแล้วก็อยากได้คำตอบ วันนี้เจ้าแม่ไอทีมีคำตอบให้แล้วนะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันเช่นเคย และอย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะว่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการไลฟ์สดที่คุณจะหารายได้ได้แบบง่ายๆตามสไตล์ของคุณนั่นเลยค่ะ